ช่วงไวรัส Covid-19 ระบาดมานี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ ก็คือก็มีวันนี้นะคะที่จะได้ออกไปเป็นครั้งแรกนะคะ ก็จะมีมาแชร์ว่าเราจะเตรียมตัวยังไงนะคะสำหรับก่อนการที่เราจะออกจากบ้านในวันนี้ค่ะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปที่เราจะมาแต่งหน้าให้ดูเหมือน beauty blogger แบบทั่วไปนะคะ อันนี้เราจะแค่มาแชร์เฉยๆ คือจะไม่ได้มาแต่งหน้าให้ดูแต่อย่างใดค่ะ ก็คือแค่จะมาแชร์ให้ดูว่าเรามีวิธีเตรียมตัวยังไงโดยส่วนตัวของเรานะคะ ก่อนที่เราจะออกไปนอกบ้านนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ เพื่อนๆก็เริ่มกันเลยนะคะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่อาบน้ำมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เราใช้ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากช่วงนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ ก็ใช้เป็นสมุตโตะตัวนี้ค่ะ เพราะว่าจะไม่ใช้ครีมอื่นๆมากมายนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเจลค่ะ เพราะว่าเห็นว่าเขาซึมเร็วนะคะ แล้วก็หน้าร้อนแบบนี้สิวขึ้นไวมากๆค่ะ ใช้ตัวนี้ก็คือจะไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็เขาจะไม่ทำให้หน้ามันด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะออกไปข้างนอกเจอแดดแล้วก็จะไม่เหนียว แล้วก็จะใช้เป็นครีมซองแทนนะคะ ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ เพราะหากใช้เป็นครีมกระปุกเหนียวๆนะคะ เรารู้สึกว่าใช้แล้วสิวขึ้นแล้วก็เหนียวเหนอะหนะเกินไปค่ะ ในช่วงหน้าร้อนก็เลยจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ สมุตโตะตัวนี้เราได้มาในราคา 49 บาทนะคะ ก็มีขายทั่วไปค่ะเพื่อนๆ ตามเซเว่นก็มีขายนะคะ ตามท้องตลาดทั่วไปก็มีขายค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะลงตัวนี้ก่อนนะคะค่ะก็ลงไปได้เลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหนียวนะคะ ก็สามารถที่จะทาเยอะๆก็ทาไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่เหนียวอยู่แล้วค่ะ ตัวนี้ก็คือจะทาแล้วมันก็จะซึมเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆเขาจะไม่เหนียวเหมือนครีมทั่วไปนะคะอย่าลืมทาคอนะคะ เดี๋ยวคอมันจะเหี่ยวค่ะพอทาไปเขาก็ซึมทันทีเลยนะคะ คือไม่ต้องรอให้เขาซึม เขาซึมไปแล้วค่ะ ทาปุ๊บก็ซึมปั๊บเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะเพื่อนๆ เราจะไม่แต่งหน้าแบบเป็นสเต็ปเยอะๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็เร่ง แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะ ช่วงเวลาเร่งรีบ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ ตามปกติแล้วเราก็จะต้องไปโบสถ์นะคะ ก็คือตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาเร่งรีบแล้วตอนนี้ก็8โมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทัน ก็ใช้เป็นตัวนี้ค่ะจะไม่ใช้รองพื้นหรืออย่างอื่น เพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าร้อนนะคะ จะทำให้เกิดปัญหาสิวอุดตันได้ง่ายนะคะสำหรับเราก็ใช้เป็นตัวนี้แทนค่ะ เป็นพร Tone Up Milk Cream นะคะ ตัวนี้เป็นพร Tone Up Milk Cream นะคะ ตัวนี้ จะใช้ตัวนี้แทน makeup base หรือว่าแทนรองพื้นทั่วไปค่ะ ก็คือถ้าหน้าร้อนจะไม่แต่งหน้านะคะ จะใช้แค่ตัวนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทาแป้ง ก็เขียนคิ้วเล็กน้อยก็ออกจากบ้านได้เลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็ลองไปหาซื้อได้นะคะ ก็มีขายตามร้านค้าทั่วไปนะคะ ตามเซเว่นก็น่าจะมีค่ะ ตัวนี้7กรัมค่ะ ตัวนี้20บาทนะคะ ก็ทาไปได้เลยนะ เกลี่ยไปได้เลยค่ะทั่วๆ แต่ตัวนี้เพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า เขาจะค่อนข้างที่จะขาวมากค่ะ ถ้าทาเยอะเกินไปก็จะหน้าวอกเกินไปนะคะ เวลาทาก็กะปริมาณเอา ดูเอานะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ที่สำคัญกว่าตัวเมื่อสักครู่นี้อย่าลืมทาคอด้วยเพราะว่า นอกจากครีมขาวๆถ้าเพื่อนๆทาแต่หน้าเนี่ยหน้าเราก็จะลอยนะคะ เพราะตัวเมื่อสักครู่นี้เขาไม่มีสีค่ะ ถ้าทาคอไม่เยอะมากก็ไม่เป็นไรแต่ตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆทาไม่เท่ากัน หน้าก็จะลอยออกมา ก็คอก็จะดำนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยปรับสีผิวค่ะ ไม่ต้องทารองพื้น ไม่ต้องทา makeup base อย่างอื่น แล้วก็ไม่เหนียวไม่มันนะคะ ก็จะ matte เข้าไปเลย ตัวนี้เราลองใช้แล้วมันไม่อุดตันนะคะเพื่อนๆ แต่ต้องก็แล้วแต่สภาพผิวเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ ถ้าสนใจยังไง ต่อไปก็ทาแป้ง ก็ต่อไปก็จะเป็นแป้งนะคะ แป้งตัวนี้จะหมดแล้วเนาะ ก็ เป็นคิวเพสนะคะ ตลับสีม่วงรีทัชนะคะ ตัวนี้ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะทาแค่แป้งแล้วเดี๋ยวเขียนคิ้วก็เสร็จแล้วนะคะ ก็คือ ช่วงนี้ไม่ต้องแต่งหน้าอะไรมากมาย เพราะว่า อากาศร้อนแล้วก็เหนียวเหนอะหนะนะคะเพื่อนๆ แล้วเราเป็นสิวอุดตันได้ง่ายค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนถ้าเกิด อยากจะแต่งหน้า จัดเต็มก็แต่งได้นะคะ ก็แล้วแต่สไตล์ของเพื่อนๆเลยค่ะ แต่นี่ก็คือเป็นสไตล์ของเรานะคะ ก็อย่างที่บอกว่าช่องของเราก็คือ จะมาแชร์ว่าไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไงนะคะ ก็เลยอยากจะแชร์หลายๆแง่มุมค่ะ ไม่ใช่แค่แบบแง่มุมของการทำอาหารราคาประหยัดหรือว่าการใช้ชีวิตในช่วงเวลายากลำบากแบบนี้เนาะ ก็อยากจะแชร์กิจกรรมต่างๆที่ได้ทำด้วยนะคะ แป้งตัวนี้เขาจะค่อนข้างหนาแล้วก็ขาวมากค่ะ ถึงได้บอกว่าไม่ต้องเราจะไม่ทารองพื้น แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทาก็ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้แบบจำกัดว่าจะต้องเหมือนเรานะ ก็สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ เพื่อนๆเราแค่จะมาใช้ดูเฉยๆ ทาคอด้วยนะคะ อย่าลืมทาคอ เพราะว่ามันจะไม่เท่า แต่มันก็คงไม่ได้เท่ากัน 100% หรอกค่ะ แต่ก็ทาให้มันแบบที่จะไม่น่าเกลียดมาก แล้วนี่ก็ถือเป็นโอกาสที่จะลองไฟตัวใหม่ที่ได้เคยแชร์เอาไว้ใน YouTube แล้วนะคะ ว่าตัวนี้ได้มาใหม่นะคะ อันนี้ก็ถือเป็นคลิปแรกที่ถือโอกาสที่จะเอามาลองใช้เลยนะคะ ถ้าดีไม่ดียังไงก็ เพื่อนๆก็แนะนำมาได้นะคะว่า เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่า มันโอเคไหมนะ แต่ว่าสำหรับเราเอามาลองใช้เราก็รู้สึกว่า ในราคาระดับนี้ก็ พอใช้ได้นะคะ เพราะว่าที่เราบอกว่าเราเคยบอกว่าเราได้มาแค่500เองนะคะ รวมกับค่าส่งแล้วก็ไม่ได้แพงอะไร ทาตัวที่เป็นแป้งรองพื้นลงไปแล้ว แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็น CC นะคะ เป็นแป้ง CC ตัวนี้ของ Cathy Doll นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าควบคุมความมัน แล้วก็ไม่สีไม่ drop ระหว่างวัน เป็นสี Light Beige นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ลองไปหาดูมันก็มีหลายสีนะคะ เขาเคลมมาว่า แป้งไม่ drop ระหว่างวัน ก็จะซับไปอีกหน่อย ตัวนี้ก็มาลงคอให้เขา smooth กับหน้า เพราะตัวนี้ค่อนข้างขาว ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ลงแป้งเสร็จแล้วก็เหลือแค่เราเขียนคิ้วแค่นั้นค่ะ เพราะเราไม่ใช่ beauty blogger นะคะ ที่จะมาแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่แค่จะมาแชร์ว่าเราเตรียมตัวยังไงก่อนออกนอกบ้านแค่นั้นเองค่ะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะป่วยนะ แต่เราก็ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปได้นะคะ คิ้วเราจะไม่เขียนจนเขาคมเป๊ะนะคะ เพราะว่า เราไม่สามารถจะเขียนให้เขาคมเป๊ะได้ เพราะว่าเนื่องจากระดับการโฟกัสของเราหลังจากที่เราป่วยแล้วเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับปกติทั่วไปนะคะ เราจึงเขียนได้แค่ให้เขาพอมีคิ้วเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้หน้าโล้นจนเกินไป แล้วพอหลังจากที่เราเขียนไปคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใช้ที่ปัดตัวปัดปัดเอานะคะ จะใช้อายโบปัดอีกทีนึง ให้มัน smooth แบบ ให้มันดูเหมือนคิ้วธรรมชาติหน่อย แต่ถามว่ามันจะเป๊ะไหมแบบ 100% มันก็คงจะไม่เป๊ะนะคะเพื่อนๆ มันไม่สามารถที่จะโฟกัสให้สองข้างมันเท่ากันได้ เพราะว่า เนื่องจากการโฟกัสมันไม่ได้ปกติเหมือนเดิม แต่ก็พออยู่ได้ค่ะเพื่อนๆ กับ การแต่งง่ายๆเฉยๆ ให้เหมือนดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาก่อนจะออกจากบ้านนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะขอตัวไปเก็บรายละเอียดที่เหลือ แล้วก็แต่งตัวทำผมก่อนนะคะ แล้วก็จะเก็บรายละเอียดที่เหลือที่มันยังไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่ แล้วก็จะ มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสำหรับชุดนี้ก็ พอดีไปค้นเจอคาดผมที่เข้ากับชุดกันมานะคะ ก็ทำให้ไม่ต้องทำผมอะไรนะคะ ตอนนี้ก็สายมากแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวขอตัวไปข้างนอกก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ไฟโตค่ะ ค่ะมาแล้วค่ะเพื่อนๆจากที่เมื่อเช้านี้นะคะ เรามาแชร์วิธีการที่วันนี้นะคะ ที่เราได้ออกไปทำกิจกรรมข้างนอกมานะคะ ที่เราได้แชร์ว่าก่อนที่เราจะเตรียมตัวไปข้างนอกนั้นเราต้องงั้นเราเตรียมตัวอะไรบ้างนะคะ เพื่อนๆที่เราบอกว่า เราไม่ใช่ beauty blogger นะคะ ที่จะมาแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แต่ว่าแค่อยากแชร์ว่าเราใช้อะไร เพื่อเตรียมตัวก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็ร้อนมากเลยนะคะเราก็เลยเอามาแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆดูกันนะคะ และนี่เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เราจะมาเปิดกระเป๋าเพื่อนๆดูนะคะ เป็นกระเป๋าเฉพาะกิจค่ะเพื่อนๆใบนี้นะคะ ก็คือ เราจะใช้ในช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็จะใช้เฉพาะในช่วงนี้ช่วงที่แบบไม่ได้เป็นทางการอะไรนะคะ เพื่อนๆที่เราออกไปนะคะเพราะช่วงนี้ก็ติด การแพร่ระบาดของไวรัส Covid-19 นะคะ คือก็ไม่ได้ไปไหนไกลแล้วก็ ไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาเพื่อนๆก็จะใช้กระเป๋าที่ไม่ได้เป็นทางการนะคะจะเป็นกระเป๋าใบนี้จะได้มา เหมือนเป็นกระเป๋าของแถมนะคะเพื่อนๆได้มาฟรีๆนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าเฉพาะกิจ แต่ว่าหากว่าเป็นช่วงเวลาปกตินะคะ ที่เราออกไปทำธุระหรือว่าไปทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติที่ไม่ได้ ติด ที่ไม่ได้ติด ภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดไวรัส Covid-19 นี้ค่ะเราก็จะมีกระเป๋าที่ใช้ประจำอยู่ครั้งหน้าเราจะ ก็จะเป็นอย่างใบนี้ค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋าที่ใช้ประจำแต่ว่าไม่ได้ใช้นะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่ ครั้งหน้าถ้าเกิดกลับสู่